เทรดทอง M15 อยากพอร์ตฟ้าต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับ เป็น EP ที่ 3 นะครับสำหรับซีรีส์เทรดทองเข้าปุ๊บกำไรปั๊บ รับทรัพย์ด้วยวิธีง่ายๆ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง Kc Forex Trading ทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนในการเป็นสมาชิก ในด้านของการกดติดตามคอมเมนต์หรือกดไลค์กดแชร์คลิปนะครับ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการเทรดดังที่ตั้งใจไว้ทุกท่านเลยนะครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับ เราจะเทรดให้ปลอดภัยและเทรดให้ได้เปรียบตลาดมากกว่าใคร ไม่ได้เลย ถ้าไม่มีโบรกเกอร์ที่ให้ spread ในการเทรด forex และทองคำที่ต่ำมากๆ อย่างโบรกเกอร์ IUX เพิ่มศักยภาพการเทรดน้ำมันและทองคำด้วย spread เริ่มต้นที่ 0.0 pip ฝากขั้นต่ำเริ่มต้นที่ 10 เหรียญเท่านั้น เทรดทองคำทำกำไรให้ได้เปรียบกว่าเดิมด้วย spread เพียง 6 จุดในบัญชีรอ เทรดอย่างปลอดภัยด้วยใบอนุญาต FSCA และ MISA สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน้าเว็บไซต์ มีบริการแชท support ไทยตอบไวให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง สมัครบัญชีผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ รับฟรีทันที 30 เหรียญสำหรับโบนัสเริ่มต้นในการเทรด spread ต่ำทำกำไรง่าย เทรดได้ที่โบรกเกอร์ IUX ทฤษฎีที่จะนำมาแบ่งปันเพื่อนๆพี่ๆในวันนี้นะครับ ต้องบอกว่ามีหลายชื่อเรียก แล้วก็อยู่ในหลาย ๆ กลยุทธ์นะครับ แต่วันนี้เราจะใช้อะไรที่เรียบง่ายนะครับ เข้าใจง่าย สามารถเทรดทำกำไรได้ ก่อนจะไปรับชมนะครับ รบกวนกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คลิปนี้ไม่ได้มีการชี้นำในเรื่องของการลงทุนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนการลงทุน และบริหารจัดการเงินให้ดี ลงทุนอย่างมีสติ เมื่อพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ เราจะใช้ทฤษฎีง่ายๆนะครับ เพียงแค่กล่องแค่นี้นะครับ ในการเข้าเทรด แล้วเราจะเข้าเทรดยังไง ซึ่งต้องบอกว่าวิธีการนี้เนี่ยจะเทรดได้ดีเมื่อมี PA จะเห็นว่าทุกๆคลิปนะครับทำไมผมถึงต้องใช้ PA เข้ามาประกอบในการเทรด มันเหมือนกับการที่เราขับรถไป เราเห็นว่าบริเวณโซนนี้เป็นพื้นที่กลับรถ แต่บางท่านเนี่ยยังไม่รอให้รถกลับ มโนว่ารถจะกลับ รีบขึ้นรถก่อน โดยที่ไม่รอความชัดเจนในการ confirm สุดท้ายรถไม่ได้ยูเทิร์นแต่รถไปต่อ ก็แหกเป็นธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นการรอจึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับ เมื่อเกิด PA เนี่ยอย่างน้อยยังมีโอกาสมากขึ้นที่เขาจะกลับตัวนะครับ ทีนี้นะครับเงื่อนไขในการเทรดของเรามันก็จะง่ายมากๆนะครับ โดยการกำหนดด้วย PA นะครับ อย่างเช่นบริเวณนี้นะครับ PA ที่เขาทิ้งไว้ หลังจากนั้นในกราฟวิ่งขึ้นไปนะครับ เราเห็นจุดนี้ที่ด้านซ้ายและขวาไม่มีเนื้อเทียนเลย เราก็ตีบริเวณเนื้อเทียนมานะครับ แล้วก็หางของไส้แบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็แค่หา PA ที่เหมือนกัน ตรงนี้มีแดงและเขียวนะครับ ตรงนี้ก็มีแดงและเขียวเหมือนกัน ปิดเขียวขึ้นมาปึ้งนะครับ จุดนี้เราเปิด buy นะครับ SL ที่กรอบด้านล่าง ตรงจุดนี้จะเห็นว่ากราฟเนี่ยเกือบมาเคลียร์โดน SL นะครับ ใครที่มี spread กว้างนะครับ โดนแน่นอน หรือใช้โบรกที่มีการถ่าง spread บ่อยๆ ในรูปแบบนี้หลาย ๆ ท่านก็อาจจะเรียกว่า stop hunt แต่เพื่อที่จะลดโอกาสที่จะโดนเคลียร์ SL นะครับ ใช้โบรกเกอร์ที่มี spread ต่ำ ผมแนะนำให้ใช้บัญชีรอของโบรกเกอร์ IUX นะครับ spread ทองคำเนี่ยอยู่ที่ 6 จุดเท่านั้นเองทำให้เราทำกำไร โดยที่ลดต้นทุนในการเทรดได้มากเช่นเดียวกัน จุดนี้วิ่งขึ้นไปถึง TP1 นะครับ ใครจะเก็บมากกว่านี้ก็ได้นะครับ เก็บกำไรต่อเมื่อเขาไม่ปิดเป็นแท่งแดงก็ได้นะครับ กรณีที่เขาปิดเป็นแท่งแดงมานะครับ ปั้งแบบนี้ เราต้องรอก่อนนะครับ เราอย่าเพิ่งไปตีแบบนี้นะครับ เราอย่าเพิ่งไปตีเลยนะครับ ตีไม่ได้นะครับ เพราะว่าบริเวณนี้ยังมีการปิดขึ้นไปเป็นแท่งเขียวอยู่นะครับอย่างกราฟวิ่งขึ้นมานะครับ ปิดแดงแท่งนี้เป็นแท่งสำคัญนะครับ แท่งแดงต่อมาแล้วก็แดงต่อมาเรื่อยนะครับ จุดนี้เราต้องเว้นว่างไว้ ถ้าเราไม่เว้นนะครับ แท่งนี้ปิดขึ้นมาเป็นเขียวกราฟวิ่งขึ้นต่อแน่นอน ตรงชุดพวกนี้นะครับ ใครอยากดูเงื่อนไขเสริมก็ไปดูได้ในท่าพิฆาต M15 นะครับ ก็จะมีสอนไว้หมดเลย ก็สามารถเอามาช่วยเทรดประกอบกันได้ กราฟวิ่งขึ้นมานะครับ เขียวและแดงเราตีแบบนี้ไว้ ตีแท่งที่เล็กกว่าแล้วก็ตีไส้นะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยมีการกลับขึ้นมานะครับของกราฟ ปิดเขียวและปิดแดงนะครับ จุดนี้เป็นจุดเข้า sell ของเรา SL ที่กรอบด้านบนนะครับ เก็บ TP 1 เท่าได้เป็นที่เรียบร้อย หลังจากนั้นในกราฟก็ไหลลงยาวมาเลย ใครจะไปปรับใช้เพิ่มระยะ RR ก็ได้เช่นเดียวกัน จุดนี้นะครับจะเห็นว่าด้านซ้ายและขวาไม่มีเนื้อเทียนเลย เขียวแล้วก็เขียวต่อไปนะครับ วิ่งขึ้นต่อได้เลย เราก็ตีแบบนี้ไว้นะครับปัง กราฟเนี่ยทะลุลงมาปิดแดงนะครับ ปิดเขียวขึ้นไป จุดนี้ใช้เป็นจุดเข้า buy แต่กรณี buy เนี่ยจุด buy ที่อยู่ตรงกรอบด้านล่างให้ TP แค่กรอบด้านบน อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ปิดเขียวปึ้ง เปิด buy SL ที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะไม่ได้เรื่อง RR นะครับ แต่ว่าเราได้จุดเข้าเทรดเก็บสั้น ชนกรอบด้านบนตรงนี้ก็ปิดทำกำไรออกไป กรณีที่จุด buy อยู่กรอบด้านล่าง จุดนี้วิ่งขึ้นมานะครับ มีเขียวและแดง เราก็ตีกรอบแบบนี้ปังนะครับ เราก็จะได้แบบนี้ จุดนี้มีเขียวแล้วก็มีปิดแดงนะครับ บริเวณนี้เราใช้เป็นจุดเข้า sell จุดนี้เราจะ SL ไว้ที่หางของแท่งหรือตรงกรอบก็ได้นะครับ ถ้าไว้ที่กรอบบริเวณนี้ก็จะใกล้เกินไปนะครับ ระยะ TP เราก็จะใกล้ด้วย เมื่อปิดแท่งนี้ปุ๊บเปิด sell ที่แท่งแดงนี้นะครับ กราฟวิ่งลงมาชน TP1 ได้เป็นที่เรียบร้อย หลังจากนั้นเนี่ยกราฟนะครับมีการกลับขึ้นมาปิดเขียวแล้วก็ปิดแดงตรงกรอบบริเวณนี้ เราก็ใช้จุดนี้เป็นจุดเข้า sell นะครับ SL ที่กรอบหรือ SL ที่หางก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เก็บ TP 1 เท่าได้เป็นที่เรียบร้อย ตรงจุดนี้ก็เป็น pattern ท่าพิฆาตเหมือนกัน กราฟณปัจจุบันนะครับ ตรงเนี้ยถ้าเขาสร้าง PA ตรงจุดนี้นะครับ แล้วแท่งต่อไปปิดเป็นแท่งแดงนะครับ เราก็รอให้เขาย้อนกลับขึ้นมานะครับ สร้าง PA ตรงกรอบบริเวณนี้แล้วก็ sell ลงไป เดี๋ยวเราไปดูเพิ่มอีกสัก 2-3 จุดเข้านะครับ อย่างโซนนี้นะครับ กราฟเนี่ยปิด PA ตรงโซนนี้ ซ้ายขวาไม่มีเนื้อนะครับ ตีนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยกราฟวิ่งขึ้นไปนะครับ สร้าง PA บริเวณนี้เราตีกรอบที่บริเวณโซนนี้นะครับ เราก็จะได้กรอบในการเทรดนะครับ กราฟลงมานะครับ ปิดแดง หลังจากนั้นเนี่ยรอให้ปิดเป็นแท่งเขียวสร้าง PA นะครับ สร้าง PA เสร็จเราก็แค่เปิด buy SL ที่กรอบด้านล่างนะครับ ก็เก็บ TP 1 เท่าได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ วิ่งไปถึง TP 2 หลังจากนั้นเนี่ยกราฟก็ร่วงลงมานะครับ ปิดแท่งเขียวได้อีกนะครับ ก็เปิด buy นะครับ เห็นไหมครับว่าการรอเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับ ถ้ารอไม่ได้นะครับ แล้วรีบเข้าไปเทรดนะครับ ก็อาจจะพลาดจุดเข้าที่สามารถทำกำไรได้อย่างมหาศาล แล้วก็ทำให้เราพอร์ตแตกได้ด้วยนะครับ กราฟวิ่งขึ้นมาชนกรอบด้านบนนะครับ สร้าง PA อีกแล้วนะครับ เป็นเงื่อนไขที่ทำซ้ำได้ง่ายมากนะเสร็จปุ๊บเนี่ย กราฟเนี่ยมีการลงมาขึ้นไปอีกครั้งนะครับ ปิดเขียวนะครับ หลังจากนั้นมีปิดแดงลงมาอีกเข้าเงื่อนไขนะครับ sell เก็บ TP 1เท่าได้เป็นที่เรียบร้อย ลงมาอีกแล้วนะครับ ปิดแดงแล้วก็ปิดเป็นเขียวเป็น PA นะครับ ก็เปิด buy นะครับ เก็บ TP 1เท่าได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ซ้ายและขวาก็จะไม่มีเนื้อ เราก็จะได้กรอบนี้มานะครับ ปิด PA ปึ้ง ก็เปิด buy กราฟก็วิ่งขึ้นไป ก็จะมีจุดที่ SL เช่นเดียวกันนะครับอย่างบริเวณโซนนี้นะครับ ปิดเขียวและแดงนะครับ จุดนี้เนี่ยปิดเขียวและแดงเช่นเดียวกัน ถ้าเรา sell ตรงจุดนี้เรื่องง่ายๆ ก็แค่ SL นะครับ ยอมรับข้อผิดพลาดแล้วก็เดินหน้าต่อไป ขึ้นมาถึงโซนนี้นะครับ ถ้าเราตีมาปัง กราฟไม่มี PA นะครับ กราฟเบรกทะลุขึ้นไป ตรงนี้เราก็ไม่ได้ take action อะไรนะครับ แค่นั้นเองนะครับ แต่ถ้าใครยังงงในการเทรดทองคำหรือต้องการระบบเทรดพิเศษที่ไม่ได้ลงในช่องนะครับ แนะนำให้มาเป็นสมาชิกใน YouTube นะครับ ผมจะมีแผนเทรดรายวัน แจ้งโซนจุดเข้าทำกำไรด้วยเทคนิคที่เข้าใจง่าย ซึ่งโซนจุดเข้าจะแจ้งไว้ในคลิปและอัปเดตในทุกวันนะครับ แค่ทำตามแผนเทรดก็กำไรแล้วนะครับ ท่านใดที่อยากสนับสนุนช่อง หรือต้องการเข้าใจตลาดนี้มากยิ่งขึ้น ก็เรียนเชิญนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์คุณภาพช่วยกันพัฒนาสังคมในการเทรด ถกประเด็นด้วยปัญญาพัฒนาสู่ความสำเร็จไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ Kc Forex Trading สวัสดีครับ